สวัสดีครับ FC ผู้น่ารักทุกๆคนครับผม พบพ้อกับบ่าวแอ๊ดยายฝนคือเก่าครับ พบพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 21 ของเดือนมิถุนายน 2564 ครับผม พ้อกันตลาดงัวบ้านหนองผืออำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาชมบ่อนงัว ตลาดงัวก็บ่ทันได้คึกคักปานใดครับ ก็บ่มีงัวหลายปานใดครับ งวดนี้ก็ได้ งัวโคมก็ยังบ่ทันมีครับ เบิ่งทรงแล้วคือสิมีแต่งัวเนื้อครับผม งัว แต่ว่างัวก็เอาไปเลี้ยงก็ได้อยู่ดอกครับ ไปครับ เข้าไปชมกันเบิ่ง ไปสอบถามราคากันเบิ่ง จักสิจั่งใดเด้อล่ะ นายฮ้อยเพิ่นสิว่านำบ่ ไปถามราคาเบิ่งครับ ควายแคระก็มี เดี๋ยวพาไปเบิ่งควายแคระครับ ไปครับ ครับพี่น้อง ควายแคระครับ ผู้ใดชื่นชอบในควายแคระ อยากเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง เจ้าของมันอยู่ไสบุล่ะเนาะ ควายแคระ ตาฮักอยู่เด้อล่ะเนาะ บ่ครับ บ่ได้เอามาครับ บ่ได้มาอยู่ มื้อนี้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง พี่น้อง ลูกสามในท้องครับ ลูกสามอยู่ในท้องแล้ว ควายแคระ สูงประมาณเมตร 120 เนาะ ได้อยู่เด้ 120 130 ใจบุญแหละเจ้าของเพิ่นเนาะ <laughs> ควายแคระ ควายแคระ ขาส่งๆ นั่นน่ะ หาง โอ้ยหางบ่มีครับพี่น้อง <laughs> หางบ่มี นั่นนะ โอ้ เดี๋ยวตามหาเจ้าของเพิ่นกันครับ
เติบแล้วเด้
ห้องเท่าใดก็
เพิ่นห้อง32
โอ้ห้องไว้32
เออ
เป็นควายแคะเนาะ
มันควายเตี้ย
ควายเตี้ย <laughs> บ้านเฮาเอิ้นควายเตี้ย
ควายเตี้ย
โอ้
หายากเด้
เอิ้นแต่ว่าบ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้ แถวเขต
เจ้าของเราแพงแพงนี่นายกอยู่ปะกอเด้เจ้าของ
แถวเขตอันนี้ โอ้เอามาแต่ปะกอนบ่นี่
แม่น
โอ้
เพิ่นซื้อมาประมาณ18 19ตัว เพิ่นได้เงินงบเงินหยังมาบุ ก็เลยซื้อเหมาคอกมายังตัวเดียวนี่ล่ะ ว่านั่นก็ขายเบิดแล้วขายทีมขายควงไปตัวละ 2-3 หมื่นแองแม่ใหญ่
32แต่ว่าบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีไผเลี้ยงปานใดเด้ควายแคะ ยังบ่
หายากเด้
ยังบ่ทันมีอันหยังก็เขาเอิ้นบ่ทันนิยมกันเนาะ
แม่น
แต่ว่าทางอื่นมีอยู่
โอ้ยคันทางอื่นเห็นเขาเจ้าซื้อแล้วคันราคาซ้ำ หายากก็ได้ควายแคะ
ผู้ใดมัก ควายแคะ
เอาไปไว้คนเบิ่ง ในฟาร์มในหยังใหญ่ๆเพิ่น
แม่นๆอันมีเบอร์โทรอยู่บ่
เบอร์โทรไผเบอร์โทร
เบอร์โทรอัน
มีอยู่ครับ
ว่าไปให้แหน่ เดี๋ยวมีคนสนใจ
เออ
ทางคลิปเดี๋ยวมันโทรมาถาม
0 08 เป็นไรวะ
ใช่ๆมีโทรศัพท์อยู่บ่
มี
เออมีเดี๋ยวโทรเขาโทรศัพท์ผมก็ได้ เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องแป๊บนึง เบอร์โทร 084
990
990
6967
6967ครับผม ชื่อหยังเนาะครับ
นิพนธ์
ชื่อนิพนธ์ครับ โทรหาเพิ่นได้ สอบถามเลี้ยงควายเตี้ยควายแคะ ผู้ใดชื่นชอบ ที่จะเอาไปเลี้ยง เลี้ยงเบิ่งเนาะ เลี้ยงไว้กินหญ้า ไว้แย่งเล่น <laughs> ได้ลูกจักตัวแล้วก็
สอง
สองตัวเนาะ
มีแต่ลูกเถอะ
โอ้ได้แต่ลูกเถิกสองตัว
ลูกก็เตี้ยคือกันแคะคือกัน
อันนี้ท้องแล้วบ่นี่
ท้องแล้วท้องประมาณ
ท้อง
3-4 เดือนแล้ว
อ๋อท้องแล้ว
ท้องกับ
ประมาณ 3-4 เดือน
พอมูล่าเด้
พอมูล่า
มูล่าปนไทยนะดำปืดแล้วบักใหญ่เด้แต่ว่ามันลูกมันที่ใหญ่บ่ซั่นเด้ <laughs> ญาติบ่ใหญ่คือเก่า ออกแม่มัน
เสียมันเสียแม่แห้ง
เออเสียแม่มันแห้ง
โอ้
ออกแต่ตัวน้อยๆคลอแคแลลูกเพิ่นก็
เออ
จะว่าเอิ้นอีเตี้ยอีเตี้ย
<laughs>
เลี้ยงมาโดนเลย เลี้ยงมาหลายปี
อันนี้นะ โอ้ อะลูกเบิ่งเตี้ย
เนี่ย
โอ้ อ้วนพี่ดีครับพี่น้อง
130
130เนาะ หางบ่ค่อยหางบ่มีเนาะ
หางไฟใหม่
โอ้หางไฟใหม่
<laughs> นอนกองไฟ
โอ้ย
ว่าแต่กำลังสิโป่ง
โอ้มันสิปงคือเก่าอยู่
โป่งอยู่กำลังเริ่มจะโป่งแล้วนะ
โป่งโยถอไฟใหม่
ไฟใหม่มัน กำลังโป่งแล้วเริ่มโป่งเริ่มดำแล้ว หูโพดทั้งหูน่ะกินยาก็เก่งแต่ว่าบ่ใหญ่บ่สูงเกินนี่ดอกกินลงไป
กินได้กินได้ก็ซ้ำนี่ละติ
ซ้ำนี่ล่ะ แต่ออกตั้งทาง
โอ้ มันมาถือหญ้าบ้านเฮาละอ้วนติ
เจ้าของเขาเราเลี้ยงขังนี่พอมันจ่อย ขังคอกกินแต่เฟี้ยง
ขังคอกกินแต่เฟี้ยงหญ้าบ่ค่อยได้กิน
หญ้าบ่ได้กินดอกได้กินอยู่ดอกอันมื้อนึงที่ได้กินอยู่ดอกบางหอบซ้ำนี่ล่ะ
เออ
10กว่าพุ่นเนาะ
โอ้มันหลาย
เออเมียเราเกี่ยวหญ้าผู้เดียวบาด
เพิ่นมาเขาว่างานบัดนี้อยู่เอาลบลงป่าบัด
คันเอาไปเลี้ยงตัวเดียวนี่ก็ โอ้เนาะ
เออคืออยู่อันเลี้ยงดีๆ
อัดหญ้าเขา บ่
ว่ามันพอเลยเฮ็ดคู
เออ คอตันจือลือว่าจักเนาะ
เออ กินหญ้าเก่ง เก่งหลาย ปากมันใหญ่กินเก่ง
เขาว่าบ้าน
ช่วงนี้ควายโอ้งัวเป็นโรคเฮากลับมาเบิ่งควายแทนครับพี่น้อง หาควายไปเลี้ยง งัวก็หยุดไว้ก่อนจักหน่อย ตาฮักดีอยู่เด้ล่ะเนาะ <laughs> 32,000 ราคา เอ้า จันนี่ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวจันหน้าจั่งสิพามาถามเบิ่งงัวครับ จันนี่เบิ่งควายไปก่อนครับ ควายเตี้ย <laughs> ให้มันซาๆ กว่านี้ก่อนครับ จั่งเบิ่งงัว แต่มันเป็นย้านนะ เอา คลิปนี้ขอจบเพียงไว้ส่ำนี้ครับผม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับพี่น้อง จันนี้ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ